แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยตอนนี้เราเหมือนอยู่ญี่ปุ่นมากๆค่ะใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านญี่ปุ่นค่ะเขาก็เลยเอาบ้านของเขานี่นะคะมารีโนเวทใหม่นะคะให้มีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะเป็นรสชาติที่ไม่เคยเจอที่ไหนค่ะอร่อยมากเลย โอไฮโอโกไซมัสโอ้โห วันหยุดสุดสบายแบบนี้นะคะกลับมาพบกับนีนอีกแล้วกับเที่ยวไม่ซ้ำทางวันนี้นะคะนีนพาเพื่อนๆทุกคนค่ะมายังจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งณหัวเมืองฝั่งเหนือค่ะนั่นก็คือจังหวัดลำพูนเจ้า จังหวัดนี้เป็นจังหวัดเล็กๆแต่ความชิคความชิลและความเก๋ของคาเฟ่ที่นี่เนี่ยไม่เล็กตามแน่นอนค่ะวันนี้นินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวคาเฟ่ในสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทำให้เหมือนเราเนี่ยอยู่แดนปลาดิบแต่ไม่ต้องไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นเลยซึ่งนินจะพาเพื่อนๆไปทั้งหมดสามที่ด้วยกันค่ะที่แรกนะคะเราไปที่ร้านสุขสุดค่ะบอกเลยว่าร้านนี้นะคะไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่กาแฟรสชาติกลมกล่อมและไอศครีมเจลาโต้ที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพค่ะและที่ที่สองนะคะก็คือ Four Coffee ค่ะและที่สุดท้ายนะคะนั่นก็คือร้านอนาตะการ์เด้นชิลค่ะที่นี่มีสวนสไตล์แคมปิ้งด้วยจะชิลแค่ไหนจะชิคอย่างไรเดี๋ยวนินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกันค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆทุกคนกับเจแปนแดนลำพูน เย้ ตอนนี้นะคะนีนอยู่ที่หน้าร้านสุขสุดแล้วค่ะมาแดนเจแปนณลำพูนที่แรกของเราค่ะดูอบอุ่นมินิมอลแล้วก็มูจิมากๆเลยล่ะค่ะใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ แต่สำหรับใครที่มาที่นี่ค่ะนอกจากจะได้ทานไอติมอร่อยๆแล้วกาแฟดีๆแล้วนะคะที่นี่เขายังมีร้านขายเสื้อผ้าฝ้ายค่ะหรือว่างานจากผ้าฝ้ายนะคะใครมาเนี่ยก็สามารถซื้อเป็นของฝากได้ด้วยเช่นกันค่ะเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูในคาเฟ่กันดีกว่าค่ะ ว้าว ที่นี่นะคะเขาเคยเป็นยุ้งข้าวเก่าค่ะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีเสาที่เป็นคานไม้ต่างๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือที่นี่เนี่ยเขาทำผ้าฝ้ายกันเองนะคะ เขาทำผ้าฝ้ายจนยุคโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยทำไอศครีมขึ้นมาด้วย แล้วก็เปลี่ยนยุ้งข้าวแห่งนี้ให้กลายเป็นคาเฟ่สุดน่ารักแบบนี้ค่ะ แล้วอย่างที่นีนบอกค่ะว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือไอศครีมเจลาโต้ที่เขาทำเองทุกขั้นตอนเลยมากกว่า สามสิบ รสชาติค่ะ และมันอยู่ข้างๆนีนแล้ว ไปดูกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ นี่คือเจ้าของร้านนะคะ แต่ว่านินขอบอกก่อนว่านี่ค่ะ ถ้าเอามาโชว์หน้าร้านเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนรสชาติในแต่ละวันไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการโชว์ก็จะมีแค่ประมาณ ยี่สิบ รสชาติ ขอสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันดีกว่าว่าของที่นี่เนี่ยเขาจะอร่อยและสุดๆจริงๆหรือเปล่า ไปกันค่ะ โอ้โห ที่นี่เลือกสรรมานี่เต็มไปหมดเลย เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่เจ้านี่ดีกว่า ก็คือไอศครีมโคนนั่นเองนะคะ ที่นี่เลือกมาด้านบนเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ แล้วก็ด้านล่างเป็น fudge บราวนี่นะคะโอ้นี่ ดูความเหนียวหนึบของไอศครีมเขา อืม ไอศครีมตัว fudge บราวนี่ของเขานะคะ มันมีตัว เนื้อบราวนี่มันหนึบมากค่ะ อร่อยมากๆ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น best seller ของที่นี่ค่ะ คือสตรอเบอรี่ชีสเค้กนั่นเอง หอมมากค่ะ ตัวสีขาวเนี่ยมันจะได้ความนุ่มความละมุน พอเจอตัวที่เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่คือวาฟเฟิลดูโอค่ะ และไอศครีมที่นี่เลือกมานะคะ เป็นอีกหนึ่ง best seller ของที่นี่คือตัว salt caramel ค่ะ อีกอันก็คือโยเกิร์ตบิสคอฟนั่นเอง ดีค่ะ คาราเมลมีความละมุนลิ้นมาก แล้วก็เขามีตัวถั่วที่อยู่ข้างในด้วย ใครที่ชอบทานวาฟเฟิลกับไอศครีมก็สามารถทานร่วมกันได้เลย นี่คือ French Crepe with Fresh Fruits ค่ะ นี่ มันก็คือเป็นเครปนะคะ แล้วเสิร์ฟกับผลไม้สดต่างๆ นั่นเอง ส่วนไอศครีมที่เลือกมานะคะ เป็น White Chocolate Raspberry ค่ะ เป็นรสชาติที่ไม่เคยเจอที่ไหนค่ะ มีความมัน มีความหอม และกลิ่นราสเบอร์รี่ยังอยู่ตั้งแต่แรกจนจบเลย ตัวเครปเขาจะมีซอสช็อกโกแลตราดบนนี้ด้วยเนี่ย อืม อร่อย ตัวเครปจะคล้ายๆแป้งเครปเย็นนะคะ แล้วก็พอทานกับตัวไอศครีมเนี่ยจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ นี่คือเซตแพนเค้กนะคะ เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับผลไม้สดเช่นเดียวกัน พร้อมกับไอศครีมค่ะ ที่นี่เลือกมาก็คือพีชโยเกิร์ตนั่นเอง อืม ใครที่ชอบกินพีช อร่อยมากตอบโจทย์มากและใช้คำว่าหอมสุดๆไปเลยค่ะ นินชอบที่นี่ตรงที่เขาเอาวัตถุดิบที่ธรรมชาติและพื้นบ้านแล้วก็เอามา adapt ให้มันกลายเป็นไอศครีมเจลาโต้ซึ่งมันอร่อยมากค่ะอย่างเช่นจานนี้ค่ะนี่คือฝรั่งกิมจูและน้ำปลาหวานค่ะ เนื้อสุดๆโอ้โห นี่ค่ะลองมาชิมกันดีกว่า อืม ใช้คำว่าแปลกใหม่ค่ะเหมือนเอาฝรั่งจิ้มพริกเกลือจริงๆเลยแต่เปลี่ยนแค่ให้กลายมาเป็นของหวานแค่นั้นเอง Amazing มาก อร่อยอะค่ะ อืมนุ่ม ละมุน เหมาะกับการทานกับไอศครีมที่มีความจุยส์หรือว่าทานกับกาแฟอะไรเงี้ยมันมันดีมากมันดีมากๆค่ะอร่อยสุดๆเป็นไงบ้างคะอิ่มพุงไปหรือยังนี่แค่ร้านแรกเท่านั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะพาไปร้านที่สองนะคะนินอยากพาเพื่อนๆไปร้านข้างๆตรงนี้ก่อนที่นินเกริ่นไปก่อนหน้านี้ร้านผ้าฝ้ายค่ะไปดูตรงนู้นกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวขอทานอีกนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ โอ้หลังจากที่เราทานของหวานมาเต็มพุงสุกๆไปแล้วนะคะเราก็มาอีกโซนหนึ่งค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับร้านสุขสุดนะคะนั่นก็คือร้านผ้าฝ้ายนั่นเองที่นินบอกไปก่อนหน้านี้แล้วในคาเฟ่สุขสุดนะคะเขาจะใช้ผ้าฝ้ายของที่เขาผลิตเองทั้งหมดค่ะที่นี่นะคะจะเห็นได้ว่าทุกอย่างนะคะเป็นของฝากได้หมดเลยเป็นเสื้อผ้านะคะนี่มีกระเป๋าสตุ้งสตังค์ด้วย น่ารักมาก ก็ใครที่สนใจนะคะสามารถแวะเวียนมาที่คาเฟ่สุขสุดได้แล้วก็อย่าลืมมาโซนด้านหลังที่เป็นร้านผ้าฝ้ายด้วยนะคะเอาล่ะนี่ยังแค่ร้านแรกไปร้านที่สองกันดีกว่าค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของเราค่ะ ตาดานี่คือ Four Coffee มาจากคำว่า Full of Happiness ค่ะ หรือว่าเต็มไปด้วยความสุขนั่นเอง เท่ากับว่าบ้านนี้หรือว่าคาเฟ่หลังนี้นะคะ จะต้องมีความสุขรอเราอยู่อย่างแน่นอนค่ะ เขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านญี่ปุ่นค่ะ เขาก็เลยเอาบ้านของเขานี่นะคะ มา renovate ใหม่นะคะ ให้มีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเหมาะกับคนต้องการ working space หรือว่าคนต้องการหาที่อ่านหนังสือมากๆ เพราะว่าด้านล่างนะคะ เขาจะเปิดเป็น working space ค่ะ สามารถสั่งเครื่องดื่ม สั่งอาหารมาแล้วก็ทำงานด้านล่างได้ ส่วนใครนะคะอยากอ่านหนังสือด้านบนเนี่ยเขาก็มีให้บริการสามารถนั่งอ่านหนังสือได้ชิลๆนั่นเองค่ะ ขอเชิญด้านนี้เลยนะคะ อย่างที่นี่บอกค่ะที่นี่นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองจะเห็นได้ว่าที่นี่จะเหมือนกับบ้านมากๆเลยนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เราสามารถออเดอร์ของได้นะคะและความ special ของที่นี่นี่ ที่นี่นะคะเขามีการคัดเมล็ดกาแฟที่คุณภาพมากๆค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคอกาแฟเนี่ยนินว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรจะมา hop หรือว่าควรที่จะมาแวะแล้วชิมกาแฟของเขากันค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนินไปสั่งกาแฟแล้วก็สั่งเครื่องดื่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งดูบรรยากาศชิลๆกันไปกันค่ะ ข้างบนนี้คือเป็นมุมหนังสือดีๆนี่เองเลยค่ะที่นี่นะคะความโดดเด่นของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกาแฟเท่านั้นแต่ว่านินมองว่ามันเป็นเรื่องของตัวสถาปัตย์ของที่นี่ด้วยดีกว่าค่ะเพราะว่าอย่างที่นินบอกมันเป็นบ้านมาก่อนเขาได้รับการ renovate มานะคะแล้วก็ให้กลายมาเป็นคาเฟ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนอื่นเขามองมาข้างนอกเนี่ยเขาจะเห็นถึงความน้อยแต่มากดูแล้วเรียบง่ายดูแล้วอบอุ่นดูแล้วสบายตานะคะเพราะฉะนั้นเวลามาเนี่ยมันก็จะโล่งๆดู relax สุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้ด้านหน้านินก็เต็มไปด้วยเครื่องดื่มแล้วก็รวมถึงของคาวแล้วก็ของหวานจากร้าน Four Coffee แห่งนี้ค่ะ เริ่มกันที่ Dirty เลยดีกว่า อืม หอมมากกาแฟที่มีรสชาติเข้มอยู่แล้วพอเจอกับนมเนี่ยกลายเป็นว่าแก้วนี้เนี่ยกลมกล่อมสุดๆเลยล่ะค่ะ อย่างที่สองที่นินเลือกมานะคะคือกาแฟดริปค่ะซึ่งเขามีชื่อด้วยนะคะนี่ชื่อว่า Thailand สิริญญาค่ะนินชอบความมี story ของร้านนี้มากเลยนะเขาให้ความสำคัญกับกาแฟสุดๆ อืม มีความ body แน่นกลิ่นหอมแล้วก็มีความเข้มค่ะถ้าใครอยากได้ที่ไม่เข้มหรือว่าอยากได้ body ที่แตกต่างจาก texture ที่เป็นแก้วนี้ของนินก็มีเมล็ดให้เลือกหลากหลายนะคะส่วนอันนี้ที่นินเลือกมาสำหรับ Thailand ศิรินยาก็คือ body แน่นหอมแล้วก็เข้มค่ะอร่อยมากๆมาถึงตัว non coffee ของเราดีกว่านี่คือน้ำมะเกียงนะคะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักมะเกียงคือภาษาเหนือนะคะส่วนในภาษาภาคกลางเนี่ยก็คือตัวลูกหว้านั่นเองค่ะด้านบนเขา top ด้วยพริกป่นด้วยเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า คล้ายๆกับเบอร์รี่นินว่าเป็นเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่อธิบายได้ยากนะแต่ว่าเอ้ยมันก็อร่อยดีแปลกดีก็ถ้าใครได้มาที่นี่นะคะ Four Coffee แนะนำลองสั่งดู นี่ชื่อว่าเมนูชอบอยู่คนเดียวค่ะด้านบนจะเป็น cold brew นะคะแล้วก็ด้านล่างจะเป็น sparkling rose ค่ะ อืมแทบจะไม่ได้กลิ่นกาแฟเลย เหมือนกาแฟที่เป็นโซดาแล้วมีความหอมด้วย แล้วก็หวานด้วย ซึ่งอร่อยมากๆนะคะ มาถึงอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นน้ำลิ้นจี่ แรกสัมผัสเลยเนี่ย เราจะได้กาแฟไปก่อน หลังจากนั้นเราจะตบด้วยน้ำลิ้นจี่ แล้วมันรู้สึกสดชื่นมากค่ะ ส่วนของหวานนะคะที่นินเลือกมาเจ้านี่เลยอย่างแรกคือตัวบรอนดี้ค่ะ บรอนดี้นะคะ ถ้าเราที่เคยได้ยินบ่อยๆ ก็จะเป็นบราวนี่ แต่ว่าพอเป็นบรอนดี้เนี่ยเขาจะใช้ white chocolate ค่ะ เนื้อสัมผัสคล้ายๆกับบราวนี่เลยค่ะ มีความหนึบแต่ว่ารสชาติจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ อันนี้จะมีความ light กว่า จะมีความบางในตัวช็อกโกแลตมากกว่านะคะ ถ้าอยากลองเปลี่ยนมาดู white choc ดูตอนนี้แนะนำครับผม carrot cake ด้านบนเหมือนมีครีมชีสด้วย คิดว่าน่าจะเป็นครีมชีสนะ เดี๋ยวนินลองชิมดู โห เนื้อเขาแน่นสุดๆ เนี่ยนะ อืม ความพิเศษของเจ้านี่คือมันจะมีความหอมที่โดดเด่นขึ้นมาในในจานนี้ ซึ่ง อร่อยค่ะ ส่วนของคาวที่นี่เลือกมานี่ค่ะ นี่คือ English Breakfast นะคะ ก็จะมีตัวขนมปังปิ้ง เบคอน ไส้กรอกไข่นะคะ แล้วก็ผักต่างๆมากมาย อืม กินกับเห็ดผัด อืม ตัวไข่ออมเล็ตนะคะ ที่เขาทำเนี่ย รสชาติดีมากค่ะ แล้วก็รวมถึงตัวเห็ดที่เขาเอาไปผัดเอามาแกล้มกันเนี่ย อร่อยมากๆ เหมาะกับการเป็นอาหารเช้าสำหรับใครหลายๆ คนมากๆเลยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่นินพาเพื่อนๆมารีวิวไปพร้อมๆกับนินที่ร้าน โฟร์ Coffee แห่งนี้ค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวนินขอนั่งกินอีกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปิดทริปเจแปนแดนลำพูนกันที่อนาตะการ์เด้นชิลค่ะ
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์รับของได้ที่สนามบิน Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
มาแล้วค่ะ มาถึงที่ที่สามของเราแล้วนะคะ และที่นี่ก็คืออนาตะนะคะการ์เด้นชิลนั่นเอง โอ้โห แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลย ตอนนี้เราเหมือนอยู่ญี่ปุ่นมากๆค่ะ ทั้งบรรยากาศทั้งความเขียวรวมไปถึงทุ่งหญ้านะคะ อย่างที่นินบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า ที่นี่เนี่ยเขามีสวน feel camping ด้วยเราสามารถหยิบโต๊ะหยิบเก้าอี้ camping อะไรไปวางตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะวางนะคะอยากจะนั่งชิลๆตรงไหนเนี่ยก็วางได้เลยเมื่อกี้เหมือนเราไปบ้านเพื่อนใช่ไหมคะแต่อันนี้เหมือนมาสวนหลังบ้านบ้านเพื่อนนั่นเองค่ะซึ่งนี่ขอบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเอาใจคนรักหมาแมวด้วยนะคะเพราะว่าพาน้องหมาน้องแมวพาสัตว์เลี้ยงมาก็ได้ใครเลี้ยงปลาทองอาจจะเอาปลาทองมาวิ่งเล่นก็ได้นะอูไปเลยมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ชิคและชิลกันบ้างไปกันค่ะ ร้านนี้มีคนต้อนรับอยู่หนึ่งคนอุ้ยอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นสุดๆ นี่นะคะเขาก็จะบอกว่าเมนู signature ของที่ร้านนี้มีอะไรบ้างค่ะเมนู coffee non-coffee มีอะไรบ้างนะคะรวมไปถึงถ้าใครเนี่ยอยากจะมาทานอาหารที่นี่เขาก็มีให้บริการเหมือนกันนะคะรวมไปถึงของทานเล่นแล้วก็ของหวานด้วยเช่นกัน งั้นเดี๋ยวนินขอสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งชิมกันข้างในค่ะ นี่ค่ะที่นี่นะคะเขาเป็นสวนแล้วก็เขาก็จะมีเก้าอี้แคมป์แบบนี้แล้วก็เป็นโต๊ะให้เราเนี่ยไปหยิบมาแล้วก็เลือกที่จะวางตรงไหนก็ได้ที่เราสบายใจได้เลยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมเอากลับมาคืนเขาด้วยนะคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้เตรียมรอทานอาหารและเครื่องดื่มแบบสบายๆดีกว่าค่ะ ตรักแตกตึงแตกตึงแตกตึงตรักแตกตึงแตกตึงแตกตึงตรักแตกตึงแตกตึงแตกตึงตรักแตก แตกตึงแตกตึง ตึงตึง สิบ ชึง โอ้ยไม่ใช่ ว้าวมาแล้วค่ะซึ่งร้านนี้นะคะนินจัดเต็มของคาวมาให้เพื่อนๆได้ชิมไปพร้อมๆกับนินค่ะ เอาล่ะเรามาทานกันเลยดีกว่าค่ะนินเริ่มจากที่ง่ายๆก่อนเลยก็คือหมูผัดซอสนะคะ นี่ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่มีคำไหนจะพูดแทนคำว่าอร่อยได้อีกแล้วค่ะเพราะว่าทุกอย่างเข้ากันดีมากๆค่ะแล้วก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ มาถึงจานต่อไปกันค่ะนี่คือบูตะดงครับผม อืม หมูเขาจะมีความพริกไทยดำค่ะ แล้วก็ตัวซอสจะออกเปรี้ยวนิดๆ ซึ่งอร่อยมากค่ะ มา มาถึงตัวแซนด์วิชของเราดีกว่า นี่คือสเต็กนะคะ อืม อืม ซอสเขาอร่อยมากค่ะ ขนมปังที่เขาปิ้งมา มีความกรอบนอกนุ่มในเหมือนเขาปิ้งในในระยะความร้อนที่มันพอดีมากๆอะค่ะ แล้วทุกอย่างที่เคี้ยวเข้าไปอะคือมันกลายเป็นกลมกล่อมหมดเลย แล้วก็อร่อยมากค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนะคะ มา เรามาดูเครื่องดื่มกันดีกว่า นี่คือชาไทยโกโก้หรือว่าคางิของที่นี่นะคะ มีความหอมตัวชา แล้วก็มีความเข้มของโกโก้ที่ไม่มีอันไหนโดดเด่นมากกว่ากัน คือทุกอย่างทั้งคู่ไปด้วยกัน ซึ่งมันดีมาก นี่คือ honey lemon นะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะด้วย มีความละมุนของตัว honey นะคะ หรือว่าน้ำผึ้งนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยวของน้ำมะนาวค่ะ และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดของร้านอนาตะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคาวทั้งหวานรวมถึงเครื่องดื่ม บอกเลยว่าควรค่าแก่การแวะมาสุดๆเลยค่ะ อิ่มพุงอิ่มใจแล้วก็มีความสุขสุดๆไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเที่ยวไม่ซ้ำทางในทริปนี้กับเจแปนแดนลำพูน ที่ที่นินพาไปนะคะ ก็ทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันที่แรกที่นินพาไปนะคะ ก็คือร้านสุขสุดนั่นเองค่ะ โอ้โห ที่นี่เราได้กินไอติมอย่างหลากหลายมากมายเลย ของหวานนี่จัดเต็มให้เราแบบสุดๆนะคะ รวมไปถึงยังได้เห็นงาน handmade อย่างผ้าฝ้ายสวยๆด้วย ร้านที่สองที่นินพาไปนะคะ ก็คือ Flow Coffee ค่ะ โอ้โห บรรยากาศเหมือนได้นั่งบ้านเพื่อนในประเทศญี่ปุ่นเลย มีทั้งกาแฟอร่อยอร่อย working space และรวมไปถึงพื้นที่สงบสงบเพื่อให้เราได้อ่านหนังสือและก็relax กันด้วย และที่สุดท้ายก็คืออนาตะการ์เด้นชิลค่ะ ใครอยากชิลๆบนสวนนะคะ เหมือนเราไปแคมปิ้ง มีน้องหมาน้องแมวมาเป็นเพื่อนก็ได้ อาหารอร่อยทุกอย่างดีมากๆเลย แนะนำที่อนาตะการ์เด้นชิลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สาม ร้านที่นินพาไปสุขสุดๆกันไหมคะ ถ้าใครอยากมีความสุขแบบนี้เหมือนเที่ยวดินแดนญี่ปุ่นในเมืองไทยเนี่ยแนะนำจังหวัดลำพูนจังหวัดเล็กๆแบบนี้ แต่ความสุขไม่เล็กเลยค่ะ แล้วในวันนี้นะคะนินใช้ค่าใช้จ่ายไปเพียงแค่ และสำหรับใครนะคะที่อยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางแบบนี้เนี่ยสแกน คิว อาร์ Code เลย อืมใครที่สแกนไม่ทันนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยค่ะ เพียงให้เข้า Facebook นะคะ แล้ว search คำว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง ก็จะได้เห็นที่เที่ยวไม่ซ้ำทางอย่างหลากหลายเลย อย่าลืมนะคะ เที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทาง ในครั้งหน้านินจะพาไปเที่ยวที่ไหนไม่ซ้ำทางอีกติดตามกันได้ ส่วนในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเราไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.